อ่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้อยู่อุดรเนาะ ออกอากาศให้ พ่อแม่พี่น้องชาวลาว อยู่สปปลาวคือชาวลาวอยู่ ต่างประเทศก็คือชาวไทยอยู่ประเทศไทยก็คือชาวไทยอยู่ต่างประเทศ ได้เห็นเนาะ คลิป เกี่ยว เนาะสถานการณ์ การระบาดโควิด สิบเก้า อยู่จังหวัดอุดรประเทศไทยเนาะ สถานการณ์สภาพการพระเจ้าการสัญจร เนาะการทำมาหากินอยู่ จังหวัดอุดรเป็นแนวใดเนาะตอนนี้ในเมื่อวันที่สิบแปดนี้ถือว่าการระบาดโควิดก็ถือว่า ได้มีการตัวเลขลดลงแล้วเนาะ หายดีกว่าหลายคนแล้วเนาะ มันยังเหลือแต่ว่า การทำมาหากิน ถือว่าในระยะนี้เพิ่นก็บ่ บ่มีคงบ่มีการล็อกดาวน์แล้วก็ถือว่าให้ทำมาหากินเหมือนเดิม เนาะ มีแต่ว่าร้านอาหารก็ถือว่าบาง ก็ถือว่า เอ่อ ยังอยู่ในช่วงที่ว่า ขายได้แต่ว่าให้ซื้อมากินบ้าน เนาะ ซื้อมากินบ้าน แต่ว่าเสีย อันนี้ทางเบื้องซ้ายมือนี่แม่นแมคโครเนาะ ก็ถือว่าคนทำมาหากินก็ตามถือว่าน้ำพอทางก็ถือว่า ลักษณะปกติแหละ แต่ว่าร้านอาหารนี่ ยังบ่ฮู้แน่เพราะว่าเขาเจ้าบ่บ่ได้ออกไปร้านอาหารก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้นั่งกินบ่ เนาะยามมื้อเว้นนี่นะ ยามกลางคืนก็ถือว่ามันบ่ได้แหละ ยามมื้อเว้นนี่ยังบ่ฮู้เพราะว่าบ่ได้ออกไปก็ได้ยินแต่เพิ่น อันแจ้ง เนาะในข่าวอย่างว่าสิเริ่มผ่อนผันให้แล้ว เพราะฉะนั้นล่ะจึงค่อยว่า จังมื้อใดเพิ่นผ่อนผันหรือว่าเพิ่นเริ่มผ่อนผันให้แล้วบ่ อันนี้ข้าพเจ้า บ่บ่ได้ฮู้จักเทื่อ เนาะ ฮู้แต่ว่าอยู่ห้างต่างๆเขาเจ้าก็เปิดตามปกติตามเวลาปกติหกอันแมคโครนี่ก็หกโมงเช้าเปิดมื้อแลงก็เก้าโมงแลง เนาะสามทุ่มก็ค่อยปิด ก็ถือว่าตามปกติบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลง นะ ตอนนี้ก็เป็นขายบักทุเรียนนี่ถือว่า ระบาดแล้ว ระบาดการขายบักทุเรียน เนาะ ทุเรียนหมอนทองโลนึง อันบางบอนก็โลละร้อยร้อยสามร้อยสี่สิบไปแล้วแต่ แล้วแต่เงื่อนไขว่าหน่วยใหญ่หน่วยน้อย ตอนนี้มัน มันบ่อึดเนาะทุเรียนกำลัง ตัดกำลังสุก เนาะ ระยะนี้หั่นนะ จันทบุรีแถวตะวันออกแห่งหลาย เนาะนี่ยังรอท่าว่า ยังอีกภาคใต้อีก ภาคใต้กับบักหลายๆอีกหั่นนะ สิไปฮอดมื้อใดเนาะ อันนี้แม่นว่า รถติดนี่ ก็ขอว่าเพิ่น มีการ ที่ว่าปรับปรุงบูรณะ เนาะท่อระบายน้ำ ท่ออยู่แถวนี้มันต่ำต่ำแล้วเวลาฝนตกมา อ่าน้ำมันจะไหลลงมานี่เบิด ที่ว่าแอ่งกระทะเนาะ น้ำจะไหลลงมานี่ท่วมหมดท่วมฮอดสนามกีฬานี่แหละเทศบาล เมืองอุดรนี่แหละ ท่วมเพียงหัวเข่าพี่แล้วเกินหัวเข่าผู้ระวังบอลเนาะ ผมว่าแต่ตกก็เป็นท่วมโลด แล้วเพิ่นก็มาปรับแปลงคืนมาอีกจริงๆเพิ่นบูรณะมาหลายครั้งหลายคราวแล้วมันก็แก้บ่ตก ก็เลยสุดนี่มันสุดว่าเอายังใหญ่เป็นเดือน อยากว่าเดือนสองเดือนแล้วยังบ่แล้วเนี่ยรถแบบนี้แหละ เวียงทางกับรถติด แล้วก็ว่าเจ้ามานี่สองเดือนปลายแล้วนี่ ยังบ่ทันสำเร็จนี่ยังคือเก่าอยู่นี่ คือว่าสัวเสียแล้วสัวสิ สำรวจแล้วก็นี่ละขุดบักลึกๆแล้วก็เฮ็ดวางท่อใหม่เบิด ทางเบื้องขวามีก็เฮ็ดใหม่เบิดพุ่นอ่าง ท่อระบายน้ำบากใหญ่ๆยังค่อยสิได้แต่ก่อนเฮ็ด ก็เฮ็ดอยู่หักบ่ใหญ่ ก็เริ่มเฮ็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบาดเนี่ย มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็สิระบายให้มันทันหั้นนะมันระบายบ่ทันมันก็เลยอังก็เลยท่วม เพราะว่าเป็นแอ่งกระทะเนาะ นี่แหละนี่แหละ ซ้ายมือแหละเพิ่นกำลังเจาะบักคุมบากใหญ่ๆนะ เห็นบ่ สองเดือนปลายแล้วยังบ่แล้ว ก็ถือว่า โอเวอร์โฮนสมควรละเฮ็ด ปรับปรุงอย่างใหญ่ละ ได้มากได้ผลเพียงใดก็เบิ่งเอา เนาะ ก่อนฝนตกใหม่นี่ฤดูฝนใหม่นี่ นี่เป็นทางถนนโพสีคือกันแหละถนนโพสีมันจะยาวไป เนาะยาวไปพู้นแหละนับแต่ ทางเลี่ยงเมืองไปขอนแก่นไปหา ไปสอดใส่ทางเลี่ยงเมืองยาวไปลัดในเมืองเข้าในเมืองเนาะ เข้าในเมืองแล้วก็ไปหาทางเลี่ยงเมืองไปทางหนองบัวลำพูไปทางหนองคายพู้นแหละ นะ ส่วนหลายคันว่ามาแต่ต่างจังหวัดพยายามบ่เข้ามา คันบ่มีธุระอยู่ ในเมือง ให้เลี่ยงเมืองโลด บัดนี้เลี่ยงเมืองก็ ช่วงนี้ก็ช่วงพัฒนาปรับปรุงถนนหนทาง เนาะ อย่างเลี่ยงเมืองหั่นก็เลี่ยงเมืองก็ติดเนาะ ถ้าเลี่ยงเมืองติดแล้วคนก็เข้ามาลัดเอาทางในเมืองนี้เพื่อไปซ่อทางเลี่ยงเมือง เนาะ พอมันติดได้เลี่ยงเมืองระหว่างอัน อันนั้นนะระหว่างอันขอนแก่นหา หนองคายนี่นะ ตัวนี้ถือว่าเพิ่นปรับปรุงจากสี่เลนนะให้มันเป็นหกเลน ถือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ ลัดไว้ก็ถือว่าแล่นได้แต่เบื้องละเลน รถติดติดแล้ว ส่วนหลายรถ มาแต่ขอนแก่นเนาะ มาแต่ขอนแก่นก็ถือว่าบ่บ่บ่ผ่านเลี่ยงเมืองแล้วเข้ามาทางพี่แล้วบาด อันนะเรื่องราวมัน เพราะว่ามันไปติดอยู่พุ่นหลายก็ ระบายกันมาเส้นซื่อพี่เลยเส้นซื่อพี่ก็ติดคือกันอีกก็ยังสิไคกว่าหั่นน่ะ ไคก็เพราะว่าเลนเดียวคือ บัดนี้รถอันนั้น รถเทรลเลอร์เนาะเทรลเลอร์เสาสองล้อหั่นมันก็ มาบ่ได้แล้วมันก็จำเป็นได้ ค่อยไปตามทางเลี่ยงเมืองก็เฮ็ดให้ รถนี่ติดไฟแดงนี่สิบเทื่อเช้าเทื่อก็บ่ฮอด เนาะ อันนี้สถานการณ์ช่วง อัปเดตปัจจุบันเป็นแนวใดเนาะอยู่อุดร เนาะจังหวัดอุดรประเทศไทยนี่แหละ ถือว่าช่วงโควิดนี่เพิ่นก็เลยว่ามีแผนมีโครงการ ปรับปรุงหนทาง นี่แหละขึ้นมา ปรับปรุงหนทางทางเลี่ยงเมืองเนาะปรับปรุงท่อระบายน้ำอยู่ใจกลาง เมืองอุดรนี่แหละ ก็เลยถือโอกาสปรับปรุงกัน รถก็ อ่าถ้าว่ามัน บ่เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนี่ อู้แห่งสิติดหลายกว่านี้ ปกตินี่มันก็ติดอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันย้อนว่า ช่วงโควิดนี้ เฮ็ดให้อันคนบ่ค่อยออกบ้านคนก็ออกบ้านคือข้าพเจ้าออกแล้วอาทิตย์หนึ่งออกเทื่อนึง อาทิตย์หนึ่งออกเทื่อนึงแล้วก็แล้ว แล้วก็จึงค่อยอาทิตย์หนึ่งจึงค่อยมาอีก ก็ว่าเพราะไอ้พวกคันว่าปกติเนี่ยจังว่ามาทุกมื้อพุ่นแหละต่างมาเลาะห้างมาเลาะ ห้องแอร์เย็นเด้อยู่แต่มุกอยู่แต่เฮือนตัวเองหลายก็บ่ไหว เปลืองแอร์เปิดแต่แอร์นี่มันอากาศร้อนก็เลยมาเลาะห้างเซ็นทรัลมาเลาะซื้อย่างเลาะกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวนี้กินบ่ได้อะเด้ แต่ว่าอยู่เซ็นทรัลหั่น อยู่เซ็นทรัลหั่นปกติเจ้ามา อาทิตย์แล้วนี่เนาะ ก็ถือว่านั่งกินได้อยู่ หากเห็นแต่คนบ่ค่อยหลายเขาเจ้าก็บ่ได้นั่งกินดอกยังได้มาซื้อข้าวจี อยู่ยามาซากิเพราะข้าวจียามาซากิมันแซ่บชุดนี้ซื้อข้าวจีอยู่ บิ๊กซี บิ๊กซีก็พอกินแต่แซ่บแท้ๆเป็นของยามาซากิเซ็นทรัล เนาะ อาทิตย์หนึ่งก็มาซื้อเทื่อนึง จัง นั่นน่ะ คันจะคิดนั่นหลายกันทันโดนหลายเขาก็ซื้อสองก้อน ก้อนมันเอาไป เอาไปห่อใส่ ถุงยางไว้มันก็บ่แข็งเนาะมันก็แบบอ่อนๆแล้วเขาก็มาอุ่นกินเอา ก็เฮ็ดลักษณะแบบนั้นแล้วย้อนว่า เพิ่นให้กักตัวพยายามกักตัวเองอยู่บ้านได้บ่อยากให้ออกไปไสเด้ ก็ซื้อข้าวจีมาไว้สองก้อนแต่กี้เห็นซื้อได้ก้อนเดียว บัดนี้ซื้อสองก้อนบัดนี้นะเรื่องราว นี่เขาแวกมา ทางมหาแยกอนุสาวรีย์ แถว แถวราชภัฏเนาะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนี่แหละนี่แหละ มาวิทยาลัย ราชภัฏจังหวัดอุดรธานีเพื่อมา การที่ใหญ่ ที่สุดในอุดรก็ว่าแม่นนะ เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมีครบสุด นี่ เออก็ นี่ก็สี่แยกราชภัฏอันนี้ คันมันมือปกติดิสิมาได้วะแถวราชภัฏนี่ โอ้ย รถนี่ติดจน คุณนอนคุณมาน้ำนี่นอนได้สองตื่นจึงค่อยวิทย์ หาแยก ราชภัฏนี่นะ เออผู้ใดเลี่ยงได้มันเลี่ยงแหละ ยาม สิบเอ็ดสิบสองโมงยามเข้าการโมงหนึ่งยังก็เกือบและเกือบทุกตั้งแต่เช้าจน แปดโมงจนทอด บ่าย ห้าโมงมันติดตลอด คันว่าตรงไปนี่ก็แม่นอันอีก ในโรงเรียนอีกโรงเรียนเด็กน้อยโรงเรียนประถม มัธยมแฮงติดเลย เลี่ยงเลี่ยงได้มันดีที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีโรงเรียนก็บ่ได้เปิดเขาก็เลี่ยงได้มันเลี่ยงแล้วมันดี เนาะ เอาขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ข้างหน้าค่อยพ้อกันใหม่